ถ้าคุณไม่ให้เพื่อนยืมเงินเนี่ย คุณอาจจะเสียเพื่อน แต่ถ้าคุณให้เพื่อนยืมเงินเนี่ยคุณอาจจะเสียทั้งเพื่อน แล้วก็อาจจะเสียทั้งเงิน ผมว่าทุกคนเป็นนะ พอเงินเข้ามาเนี่ยในกระเป๋าเราเป็นเงินเดือนเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยใจเราอะอยากจะเก็บเงิน อยากจะมีเงินเก็บใช่ไหมแต่สุดท้ายพอถึงสิ้นเดือนเงินหมดทุกทีไม่รู้ทำไมนะซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นกับพี่ Geng เหมือนกันนะฮะตอนแรกๆที่พี่ Geng ทำงานเนี่ยนะครับเงินเดือนเดือนแรกได้มาก็ดีใจใช่ไหมก็เอาไปใช้เอาไปปาร์ตี้เอาไปอะไรเดือนที่2ก็เหมือนกันนะก็เอาไปใช้นู่นนี่นั่นพอเดือนที่3เริ่มอยากจะเก็บแล้วก็พยายามเก็บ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 แต่สุดท้ายครับเก็บไม่ได้เก็บแล้วก็ หายไปไหนก็ไม่รู้นะทั้งที่เงินเดือนนะขนาดตอนแรกๆที่ผมทำงานเนี่ยได้เงินเดือนดีด้วยนะฮะทั้งเป็นฟรีแลนซ์ทั้งงานประจำทั้งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่สุดท้ายเงินหายหมดเลยฮะกลายเป็นศูนย์หมดเลยทีนี้วันนี้ครับพี่ Geng มี3วิธีนะ3วิธีง่ายๆที่คิดว่าจะมาเป็นเทคนิคนะในการที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถออมเงินได้โดยเฉพาะสำหรับคนที่ยังไม่มีหนี้แต่ถ้าเกิดว่าใครมีหนี้แล้วก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อไปอีกนะฮะอ่ะเรามาเริ่มกันก่อนเลยแล้วกันนะอย่างแรกเลยนะวิธีแรกก็คือการ ทำบัญชีแยกออกมาครับ ผมเนี่ยนะฮะจะมีบัญชีเนี่ยออกมาประมาณสัก 4-5 บัญชีนะครับ 4-5 บัญชีนี้เป็นยังไงบ้างนะครับบัญชีที่1ฮะก็คือบัญชีเงินใช้ผมเรียกว่าบัญชีเงินใช้นะความหมายก็คือว่าเป็นเงินในบัญชีที่เราเนี่ยจะใช้มัน ไปเลยใช้มันให้หมดไปเลยนะฮะเงินเดือนเข้ามาเนี่ยนะฮะผมจะแบ่งส่วนหนึ่งแล้วก็มาไว้ในบัญชีนี้คือเราจะกำหนดไปเลยว่าเนี่ยคือเงินที่เราสามารถใช้ได้ไม่ว่าคุณจะเอาไปซื้อของเอาไปกินข้าวขึ้นรถค่านู่นนี่นั่นต่างๆหรือจะซื้อของเล่นซื้ออะไรก็แล้วแต่แล้วแต่คุณเลยนะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นเงินใช้นั่นเองนะคือเราจะจำกัดไปแล้วว่าเงินเดือนออกมาเนี่ยเท่านี้แหละ ที่ผมจะใช้นะครับ2ก็คือเงินเก็บ อันนี้แน่นอนนะชื่อมันก็ตรงตัวนะครับเงินเก็บก็คือเงินที่เราแบ่งออกมาแล้วว่าเราจะเก็บนะครับซึ่งในจำนวนนี้เนี่ยนะฮะผมจะพยายามไม่ยุ่งกับมันเลยนะครับคือ ต้องเรียกว่าต้องไม่ยุ่งกับมันเลย <laughs> ไม่ใช่ว่าพยายามคือเราจะไม่ยุ่งกับมันเลยถึงแม้ว่าไอ้เงินใช้เราอ่ะมันจะช็อตเราก็จะไม่มายุ่งกับตัวนี้นะครับแล้วก็ต้องพยายามบริหารไอ้เงินใช้ให้ได้ไม่ต้องมายุ่งกับตัวนี้เลยนะครับถามว่าเงินเก็บเนี่ยเราจะต้องเก็บมากน้อยเท่าไหนอันนี้แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยคิดว่าจะเก็บมากน้อยเท่าไหนเดือนนึงเท่าไหร่อันนี้แล้วแต่จะน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับจะมากก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับสำหรับพี่ Geng แล้วเนี่ยพี่ Geng ก็สะสมเรื่อยๆแต่ความสำคัญเลยก็คือเราต้องมีเป้าครับผมเนี่ยจะพยายามมีเป้าให้เงินเก็บเนี่ยนะครับที่อยู่ในบัญชีเงินเก็บเนี่ยมีเงินเป็นมูลค่า6เดือนของเงินเดือน เท่ากับ6เดือนของเงินเดือนก็คือแปลว่าถ้าคุณเงินเดือน 30,000 สมมุติอย่างนี้นะฮะคุณเงินเดือน 30,000 ก็คือแปลว่าเงินเก็บเนี่ยบัญชีเงินเก็บเนี่ยต้องทำให้ได้ถึง 180,000 นะแต่วันนี้มันอาจจะยังไม่ถึงไม่เป็นไรหรือมันกำลังค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเรามีเป้าไว้แล้วทำไมต้อง6เดือนครับเพื่อนผมบางคนอ่ะมีแค่3เดือนใช่ไหมก็ไม่ผิดนะแต่ผมจะอยากได้6เดือนเพราะว่าอะไรเผื่อกรณีฉุกเฉินครับสมมุติว่าอยู่ดีบริษัทเจ๊งขึ้นมาเราโดนไล่ออกหรืออะไรก็แล้วแต่เรายังสามารถที่จะอยู่ได้แบบสบายๆไปอีก6เดือนนั่นเองอันนี้ก็คือเป็นเงิน emergency นะ ถัดมาครับก็เป็น บัญชีลงทุนครับ เราพวกเราเนี่ยชอบลงทุนใช่ไหมแต่นี้เขาก็บอกว่าเราต้องลงทุนกันนะอะไรเงี้ยมันก็จะมีการลงทุนหลายแบบมันจะเป็นลงทุนหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศกองทุนคริปโตผมก็ถือว่าเป็นการลงทุนนะดังนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้เราเนี่ยลงทุนเกินตัวหรือไม่ใช่ว่ารู้ตัวอีกทีเอาบิตคอยน์กินเราไปหมดแล้วเงินไม่เหลือเก็บเลยแบบนี้นะฮะผมก็จะแยกบัญชีนี้ออกมานะครับเป็นบัญชีลงทุนและในบัญชีนี้นะครับผมจะเอามาลงทุนอย่างเดียวเลยคือถ้าหมดอ่ะก็คือจบเลิกไม่ลงทุนแล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามันกำไรก็ถือว่ายังอยู่ในนี้เราก็จะได้วัดผลเราด้วยแหละนะฮะว่าเงินที่มีอยู่ในนี้มีเท่าไหร่แล้วเราลงทุนไปเท่าไหร่สุดท้ายแล้วมันกำไรเท่าไหร่หรือมันขาดทุนเท่าไหร่ก็คืออยู่ในนี้แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าเราจะไม่ลงทุนเกินตัวนั่นเองนะครับก็เหมาะมากๆสำหรับคนที่บางทีแบบอารมณ์มันพาไปอ่ะใช่ไหมช่วงนี้แหมหุ้นกำลังขึ้นบิตคอยน์กำลังมาเราต้องลงไปทุ่มสุดตัวมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถแบบเนี้ยคือผมคิดว่า ต้องระวังตัวเองไว้นิดหนึ่งนะฮะ สุดท้ายนะฮะ ของผมเนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งบัญชีก็คือเรียกว่าบัญชีครอบครัวบัญชีครอบครัวเนี่ยคือบัญชีที่มีไว้ใช้สำหรับในครอบครัวนั่นเองนะครับอย่างผมเนี่ยมีครอบครัวแล้วใช่ไหมครับผมก็จะมีบัญชีเนี่ยเรียกว่าเป็นบัญชีกลางเนาะคุณภรรยาก็ใส่ลงมาผมก็ใส่ลงไปนะครับใส่ลงไปใส่ลงไปไอ้เงินในเนี้ยฮะเป็นเงินที่เราจะเอาไว้ใช้สำหรับค่ากินอยู่ค่าเทอมค่าชุดนักเรียนค่าอุปกรณ์การเรียนอะไร แล้วแต่ของครอบครัวนะฮะก็จะไปอยู่ในนั้นเลยนะครับซึ่ง ทีนี้ หลายคนอาจจะแบบโอ้โหรู้สึกว่าบัญชีมันเยอะจังเลยแล้วโอ้โหฉันต้องเก็บเท่าไหร่เนี่ยบางทีเงินเดือนมาเดือนนึงเนี่ยมันจะแยกยังไงให้มันใช้จ่ายพอ สิ่งที่สำคัญมากๆที่ผมอยากจะแนะนำก็คือว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บเยอะก็ได้นะครับแต่เน้นเก็บแต่เนิ่นๆนะคุณอาจจะเก็บแค่เดือนละ500หรืออะไรแบบนี้ 1,000 นะหรือ 5,000 แล้วแต่แต่ถ้าเกิดว่าคุณเก็บตั้งแต่เนิ่นๆเนาะ มันก็จะค่อยๆสะสมสะสมสะสมจนคุณมีมากๆจนคุณสามารถที่จะมีพอที่จะมาใช้เป็นเงินสำรองบ้างเป็นเงินลงทุนบ้างเป็นเงินครอบครัวบ้างนะครับ สำหรับผมแล้วเนี่ยทีแรกๆเนี่ยเราก็ไม่ได้มีบัญชีแบบนี้นะฮะผมจะมีบัญชีลงทุนเนี่ยตอนหลังๆที่เริ่มมีเงินแล้วนะก็จะแบบเริ่มแบ่งออกมาเป็นบัญชีลงทุนเพราะว่าเราจะได้ไม่ลงทุน เกินตัวนั่นเองนะครับ เอาล่ะ พูดเรื่องการแบ่งบัญชีไปแล้วนะครับ เรื่องที่2ที่คุณควรทำอันนี้ง่ายมากก็คือเรื่องของบัตรเครดิตครับ ผมเองเนี่ยจะพยายามไม่มีบัตรเครดิตหลายใบนะจริงๆแล้วเนี่ยผมใช้บัตรเครดิตอยู่แค่ใบเดียวแต่บางคนเนี่ยอยากจะมีหลายใบเพราะว่าอาจจะสามารถสะสมแต้มได้ใช้เป็นบัตรที่จอดรถได้อะไรแบบนี้นะครับแต่ก็ต้องระวังนะเพราะว่าการมีบัตรเครดิตหลายใบแล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยรับผิดชอบวินัยทางการเงินไม่ค่อยดีนะแล้วเราก็จะมีปัญหานะเวลาที่ถึงเวลาที่เราจะต้องจ่ายเงินใช้หนี้บัตรเครดิตเนี่ยรู้ตัวอีกทีโอ้โหหนี้มาเยอะกว่าเงินเดือนที่เราได้ซะอีกแล้วเมื่อกี้นี้พี่ Geng บอกว่าให้เก็บเงินไว้ในบัญชีนึงให้ทำนู่นนี่นั่นไว้อีกบัญชีนึงมันจะทำได้ยังไงใช่ไหมมันก็ทำไม่ได้แล้วเพราะว่าหนี้มันเยอะคือเราเอาเงินในอนาคตมาใช้ก่อนแล้วเราก็ต้องใช้หนี้เขาครับถ้าเราไม่ใช้หนี้เรามัวแต่จ่ายขั้นต่ำจ่ายน้อยสุดท้ายเป็นไงครับโดนดอกเบี้ยอีกพอโดนดอกเบี้ยคราวนี้พอกขึ้นมางานเข้าครับเป็นหนี้ที่ยาวนานไปอีกนะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าไม่ work นะสำหรับผมเองไม่ work ก็คือผมมันจะใช้บัตรเครดิตแค่ใบเดียวแล้วจัดการไปเลยแค่ใบเดียวนะฮะไอ้พวกได้ที่จอดรถฟรีได้ส่วนลดได้สะสมแต้มเนี่ยคือผมจะไม่ทำเพราะว่ารู้ตัวเองดีว่าเป็นคนจัดการอะไรพวกนี้ไม่ค่อยได้นะถ้าเกิดว่าต้องมาจัดการอีกเนี่ยผมว่าสุดท้ายแล้วไอ้คะแนนที่ได้หรือไอ้ที่จอดรถที่ได้เนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มกับ ค่าใช้จ่ายปูดๆของเราที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับความเป็นจริงแล้วเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยผมใช้บัตรเดบิตด้วยซ้ำนะไม่รู้ว่ามีใครรู้จักบัตรเดบิตไหมนะฮะบัตรเดบิตก็คือบัตรที่คุณจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อคุณมีเงินในบัญชีเท่านั้นคือมันไม่ได้เอาเงินในอนาคตของเรามาใช้อะมันเอาเงินในปัจจุบันของเราอะมาใช้นั่นเองนะครับผมก็จะใช้บัตรเดบิตนะแต่ตอนหลังเนี่ยบัตรเดบิตอย่างเดียวมันไม่ work เวลาเราไปต่างประเทศอะไรมันไม่มีใครรองรับอะไรได้ขนาดนั้นก็เลยใช้บัตรเครดิตนั่นเองนะครับผมอ่ะสุดท้ายครับสุดท้ายข้อที่3ก็คือเรื่องของการยืมเงินครับเพื่อนเราคนใกล้ตัวเราเห็นว่าเรามีเงินเก็บก็อยากจะ มาขอยืมเงินเราเขาช็อตบ้างนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆทำยังไงดีไอเราก็ใจอ่อนเราก็ให้เขายืมไปใช่ไหมครับ ของผมเนี่ยนะฮะสำหรับผมเนี่ยผมจะตั้งกฎเหล็กไว้เลยว่าผมจะไม่ให้ใครยืมเงินนะครับผมจะไม่ให้ใครยืมเงินเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยมีความลำบากจริงๆเขาอยากจะได้รับการช่วยเหลือจริงๆ ผมเนี่ยก็จะให้เงินไปเลยนะครับให้ในจำนวนที่ผมเนี่ยโอเครับได้นะครับแล้วก็จะไม่คิดอะไรจากเงินที่เราให้เขาไปมันอาจจะเป็นเงินจำนวนไม่มากนะครับไม่ต้องเยอะนะครับเอาที่เราพอใจเอาที่เป็นเงินที่พอถึงเวลาเนี่ยเราไม่ต้องไปทวงบุญคุณเขาว่ามึงจำได้ไหมเมื่อ3ปีที่แล้วกูเนี่ยเคยช่วยมึงไว้ไม่ต้องแบบนั้นเอาเป็นเงินที่คุณอ่ะให้เขาแล้วคุณไม่ต้องคิด ได้ไหมมีไหมนะฮะ ถ้าทำได้ทำแล้วทำแค่นั้น ต่อให้เพื่อนจะมาว่าเรานะว่าเราอ่ะมันขี้งกมีเงินแล้วก็ไม่ช่วยเหลือเพื่อน อะไรแบบนี้นะฮะปล่อยเขาว่าไปนะครับเพราะว่าอะไรมีคนเคยบอกผมแบบนี้ครับบอกว่า ถ้าคุณไม่ให้เพื่อนยืมเงินเนี่ย คุณอาจจะเสียเพื่อนแต่ถ้าคุณให้เพื่อนยืมเงินเนี่ยคุณอาจจะเสียทั้งเพื่อนแล้วก็อาจจะเสียทั้งเงิน อันนี้ผมเชื่อนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาคุณให้เพื่อนยืมเงินไปนะครับใครจะรู้ครับจริงๆเพื่อนเนี่ยอาจจะใช้เงินคืนคุณเนี่ยเป็นประจำทุกเดือนตามที่สัญญาไว้ก็ได้แต่ตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกที่เปลี่ยนไปกับเพื่อนคนนั้นหรือตัวคุณเองอาจจะรู้สึกเสียดายอะไรบางอย่างกับเงินก้อนโตที่บางทีเฮ้ยคนอื่นเอาเงินเนี่ยเก็บเนี่ยไปลงทุนนู่นนี่นั่นรวยจังเลยส่วนเราเงินไปกองไว้อยู่กับเพื่อนที่เราอุตส่าห์ให้ยืมโดยไม่คิดดอกเบี้ยแบบเนี้ยเราก็อาจจะมีคิดเล็กๆน้อยๆแบบนี้บ้างเหมือนกันดังนั้นนะฮะสำหรับผมเองเนี่ยกฎเหล็กเลยก็คือไม่ให้เพื่อนยืมเงินจะได้ไม่ต้องทวงด้วยนะครับแล้วก็ไม่ต้องเสียเพื่อนด้วยเป็นยังไงบ้างครับ3ข้อนะในการบริหารเงินยังไงให้เรามีเงินเก็บนะก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะยังไงแล้วก็ฝากติดตามกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับและยังไงถ้ามีเคล็ดลับอะไรดีๆอีกนะฮะเดี๋ยวพี่ Geng จะมาเล่าให้ฟังในช่อง YouTube Channel ช่องนี้ครับ